ให้เชื่อไหมว่า ที่จะทำให้กาวขวดนี้เนี่ยเด้งดึงเด้งดึงเหมือนลูกปิงปองเลย
รู้จะทำได้ยังไงคะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
อยากรู้มา
อยากรู้แล้ว
ทดลองกันเลยดีกว่า
การทดลองลูกกระเด้ง อุปกรณ์ก็จะมีแว่นตาถุงมือผ้าปิดปากกาวลาเท็กซ์แก้วและช้อนพลาสติกสารบอแรกซ์ที่ผสมน้ำแล้ว
อันดับแรกเราเปิด
แก้วมาแล้ว
เอาละครับทำนี้
ช้อน
สัก เส้นหนึ่งส่วนสี่ของแก้วก็ได้
ต่อมาทำไงต่อครับพี่โยเยก
ใส่สารบอแรก
โอ
นี่สารบอแร้กเป็นสารเคมีนะครับต้องระวังระวัง
ใช่จะต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมืออย่างนี้ด้วยใส่แว่นด้วยกันตานะครับ นะแล้วก็มา
ปึ๊บ
มามนุษย์กัน
อุ้ยได้ไหมครับเนี่ย
มามนุษย์กัน
โอ้
มาคน
คนครับ
โอ้โห
ขอโทษครับ
แม่ปล่อยมุกแบบนี้เล่นเอาน้องแพทงงไปเลยนะพี่ยกเยกหลังจากนั้นก็ช่วยกันทำอะไรครับน้องแพทริก
มามนุษย์กัน
วางวางวาง มันเริ่มจะได้แล้วครับ ปั้นเลยไหม
นั่นเลยครับ
โอ้โห
เหมาะสมแก่การปั้นครับ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
บ้าโอ้โห
ปั้นเลย
จะได้แล้วครับพี่โยเย่
ดูลักษณะ ลูกกาวเราจะเด้งดึงแล้วครับน้องเพชรครับทดสอบก่อนเลยดีกว่า
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสองสาม
มือเนียนเลย
เฮ้ยเด้งแล้วนี่
ถึงหนืดเลยครับ
นี่ดูนี่มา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 เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันดีกว่า นี่
ว้าวครับมันถึงจริงๆด้วยแต่มาจากไหนนักมายากลใช่ไหมเนี่ย
โอ้งงสิ
โอ้โหแล้วพี่ทำให้ดูหน่อยครับว่าเราจะฝึกยังไงดีครับ
ดูครับดูวิธีการทำเราต้องโยนลูกขึ้นไปครับแล้วเราเด้งดึงดึงดึงนะครับ
เฮ้ยปั๊บปั๊บ ระวังโดนโคมไฟนะครับ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเก่งมากครับพี่
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้ด้วย
พี่โยกเยกเดาะลูกกาวกระเด้งเก่งไม่แพ้นักกีฬาทีมชาติเลยคราวนี้สองคู่สีขอลองเล่นประเภทคู่ดูบ้างโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงจริงๆเลยนะครับนี่ไม่น่าเชื่อว่ากาวลาเท็กซ์เหลวๆจะกลายเป็นลูกบอลกระเด้งได้นั่นก็เป็นเพราะว่ากาวน้ำหรือกาวลาเท็กซ์เป็นโพลิเมอร์ที่มีเส้นใยเมื่อผสมน้ำบอแรกซ์ลงไปในกาวโมเลกุลของบอแรกซ์จะไปเชื่อมโมเลกุลของกาวแต่ละสายให้เชื่อมติดกันโดยปกติโมเลกุลของกาวเป็นโพลิเมอร์มีความยืดหยุ่นอยู่แล้วเมื่อนำกาวมานวดเข้ากับน้ำบอแรกซ์ทำให้กาวกับมวลของบอแรกซ์เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจึงทำให้กาวแข็งตัวเมื่อปั้นกาวเป็นก้อนกลมๆเราก็ปล่อยลงพื้นกาวจึงกระเด้งได้นั่นเอง
แหมที่แท้นี่บอลแหละก็ทำให้เด้งดึงอย่างนี้นี่เองนะครับดูสิครับเนี่ยดึงดึงดึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกซื้อหาเนี่ยต้องดูให้ดีก่อนนะคะ